สวัสดีครับพี่น้องพ้องปาย มื้อนี้พบกับ Akkara Channel นะครับผม มื้อนี้เราก็มาพบกับคุณปู่ส้มตำนะครับผม ปู่เพิ่นจะตำส้มตำให้กินนะครับผม นะครับ โอ้ นะครับ เฮากะฟักบักหุ่งไว้เลยนะครับผม ตอนนี้เฮากะซอยบักเลนใส่ครกแล้วครับผม นะครับผม ต่อไปปู่เพิ่นกะสิตำส้มตำแซ่บๆให้กินนะครับผม อาหารมื้อนี้เฮาก็มีหลากหลายนะครับ เฮาก็มีส้มตำหนึ่ง เฮาก็มีนี่ครับผม กุ้งล็อบสเตอร์พร้อมนะครับผม บ้านเฮาก็มีล็อบสเตอร์กินนะครับผม แล้วก็สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้ครับ เอ้า เจ๊ว่าไงครับ
ข้าวจี่
โอ้ย จี่ข้าวจี่นะครับ อากาศหนาวๆนะครับมื้อนี้ เขาจะไม่จี่ข้าวจี่ให้กินครับ
ทักทายพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่ง สปป. นำเด้อค่ะ
ครับผม พี่น้องไทย พี่น้อง สปป. นะครับ สำบายดีกันทุกคนเด้อครับ
พี่น้องทางยุโรปพร้อมเด้อค่ะ
ทางยุโรปหรือว่า USA นะครับ
ขอบคุณหลายๆสำหรับกดซับสไครบ์ ยอดชม
ตอนนี้เขาก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะครับ น้ำนัวของเขาครับ สูตรเด็ดของส้มตำก็อยู่ที่น้ำปลาแดกเขานี่นะครับ อ๋อ ใส่เข้าไปเลยครับผม ครับผม
ปลาแดกอะไรนะ
ก็ใส่น้ำปลาน้อยนึงครับ เพื่อความหอมนะครับผม เพื่อความหอม
แซ่บปากของพี่ไมค์ ภิรมย์พร
นะครับผม เขาก็ใส่แป้งนัวนิดนึงครับ แป้งนัว แป้งนัว พอให้น้ำลายมันแตกฟองออกจากใต้ลิ้นนะครับผม ก็ยั่วแล้วครับผม ตัวนี้ครับ ยั่ว ยั่ว ก๊อกก๊อกก๊อก ยั่วแล้วครับ
ตำเครื่องมันก่อน ตำเครื่องมันก่อน
ครับ
ตำเครื่องมันก่อนให้มันแตกสลายก่อน
ยั่ว ยั่วให้เครื่องมันแตกก่อนนะครับ
มันจะเข้าตา เข้าตา
ครับ เขาก็เอาตอนบักหุ่งใส่ครับ ตอนนี้ครับ เอาตอนบักหุ่งใส่นะครับ
ดูดีนะ
นี่ครับ ตำยั่วแล้วครับผม ทีนี้ครับ คนเข้าไปครับ ให้ตอนบักหุ่งกับตอนส่วนผสมเข้ากันนะครับ โอ้ ฟังเสียงครับพี่น้อง ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ โอ้ ตำบักหุ่งเฮานี่คืออาหารหลักครับ ของเฮาทุกมื้อทุกเว็นเลยครับ
หอม นี่ครับ หอมแล้ว น้องชาติมาใกล้ น้องชาติ จะเข้ามาใกล้
โอ้ หอมทวนๆเลยครับ หอมทวนๆเลยครับตอนนี้ อื้อหือ อยากให้พี่น้องมาได้กินแล้วมาซิมนำกันเด้เนาะครับ มาเด้อครับ กินข้าวซุมกันนะครับ ชิมมันกันครับ โอ้โห รสชาติ บ่ขาดอิหยัง ขาดเหลือหยังเติมเข้าไปนะครับผม โอ้ พอดีเลยครับ โอ้โห สุดยอดนะครับผม บ่มีการ
อร่อยมากเลย
ครับผม บ่มีการเพิ่มเครื่องปรุงหยังนะครับผม เฮาก็เทใส่จานครับ นะครับ ควัก นะครับผม พี่น้องครับ
น่ากิน น่ากิน น่าจะแซ่บนะเนี่ย
โห นะครับ หน้าตาครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม นะครับ พี่น้อง เฮาก็ตำเรียบร้อยแล้วครับ คุณปู่ก็ตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้วครับ นะครับผม คุณปู่ พ่อผมนี่แหละครับผม แข็งแรงมากเลยครับผม อายุ 70 ปลายปีเลยครับ ยังแข็งแรงอยู่ครับผม นี่คือไฮไลท์ของเรานะครับ พี่น้องไปครับ เฮากับข้าวจี่ทาไข่นะครับผม ทาปลาแดกนำได้บ่เนี่ย เอาปลาแดกมาทาจักหน่อย ให้มันหอมหวนๆ จักหน่อยได้บ่ครับพี่น้อง
ข้าวจี่พี่น้องอันฝั่งพุ้นเป็นคือกันบ่น้อจ้ะ
ครับ พี่น้อง สปป. เป็นไงครับ หนาวบ่ครับ ทางพุ้น จี่ข้าวกิน จี่ข้าวจี่คือทางฝั่งเฮาบ่นะครับ
รอข้าวจี่
อิ่มแล้วคุณ
บ่ กินข้าวจี่ผู้ละปั้นก็โอเค
แล้วไปดูทีวีนะ
อยู่ไหน
แก้วก็มีหรือว่าน้ำ
ดี
เอา
เอาไปพอเลย ไปถ่ายตอนกินจักสองสามคำค่อยปิด
มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยอ่ะ กินแต่นั่นน่ะ กินแต่ตำบักหุ่งย่างน่ะ แต่ว่าจะกินข้าวแลงเลยมื้อนี้ ไปไป เอาแม่ล่ะ แม่มา มาแม่ มาแม่
จ้า เอาลุยก่อนเลย
ครับ พี่น้องป้องปาย ตอนนี้อาหารของเฮาก็เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับผม อันนี้มีคุณปู่คุณย่านะครับผม ก็กำลังนั่งกินข้าวจี่นะครับผม จี่ข้าวจี่อากาศหนาวๆ นะครับผม เฮาก็มีอาหารพื้นบ้านของเฮานะครับผม อาหารพื้นบ้านของเฮาคือกุ้งล็อบสเตอร์ครับ <laughs> <laughs> อาหารพื้นบ้านของเขา กุ้งล็อบสเตอร์ ตำหมากหุ่งนะครับผม แตงโม แล้วก็จี่ข้าวจี่นะครับผม แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปตลาดนะครับ ก็เลยบ่ได้ซื้อจี่หนังมาจี่พร้อมนะครับผม กินกับข้าวจี่แซ่บๆ นะครับผม จั่งใดก็พี่น้องป้องปายก็ โอ้ มีนึ่งบักอึพร้อมครับผมนี่ครับ จั่งใดพี่น้องป้องปายก็กินข้าว มากินข้าวซุมกันนะครับ แซ่บๆ นะครับ มาเด้อครับ มากินข้าวซุมกัน พี่น้องป้องปายเด้อ ครับ สวัสดีครับ